สวัสดีครับมื้อนี้แม่ฉลองกับนางฟ้ามาอีกแล้ว มาทงมาหน้าคือเก่า มามาเบิงง่าหมองวานไว้นี่ อยู่หัวให้ไปหน้านี่ละง่าง่าน้อยบ้านเท่านี่ละพี่น้อง ง่า เม็ดน้อยๆเดี๋ยวบนมันง่าเม็ดใหญ่ได้สุนี่ วานต้นเดือน ต้นเดือนสิงหาวานน่ะ ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วล่ะ กำลังออกดอกพี่น้อง
งาพันธุ์โบราณแบบนี้เนาะ
แต่ว่า อืมโบราณ
งาพันธุ์โบราณเก็บน้อย
เฮ็ดไปแต่กิ้วแต่กินนี่ละพี่น้อง เอาแต่ใส่ซุปหน่อไม้ซุปบักมี่ ซุปนั่นซุปนี่ซุปยังก็ได้มันสิหอมมันสิแซ่บ มีประโยชน์ต่อร่างกายพร้อม
ๆจะปรุงอาหารทีนี้
อืมไม่ได้ปรุงอาหาร โอ้ย ส่งไข่ได้ละพี่น้องเฮ็ดไว้หัวหัวหน้านี่ละเนี่ยตั้งแต่มันปลาเขา อันเป็นเทิงโน่นก็เลยวานถิ่มไว้ จักเป็นจังไดดอกกัด ที่ได้กินได้ยาอยู่ดอกที่เนาะมันออกดอกแล้วมันสิเป็นหมากไปตัว
อีกดอกกำลังงาม
วานที่แรกที่ทีได้พี่น้องกระจับกลับมาเมื่อใดฝนตกกลับมา ย้อนออกไป นี่ย้อนออกไปบง ได้ทั้งนั้นเห็นว่าซุ่มบงไว้ ที่แรกก็เกิดที่นี่แต่ที่จัด ที่วานง่า ผู้เฒ่าบอกผู้เฒ่าว่ายายออกเด้อที่ไหลไม่ได้มากได้ว่าท่าน ผมก็เลยมาจัดการยายออกเออ ส่งคือเพิ่นวายดีตัวละ มันนี่ผ้า อันย่ายฉลองมา เลาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าก็เลยมาเบิ่งง่าน้ำ เอา งามเติบอยู่พี่น้องงามเติบอีลีนี่ละเอาย่างไปกับเพียงเอวเพียงข้อเขาอยู่ วานถิ่มไปซื้อๆได้นี่ มันไปกรกฎาหรือต้นสิงหาเนี่ยประมาณนี้ละ พอมันใหญ่มาแล้วมันก็ นั่นแหละแม่ น่ะส่งสีโดกได้ละพี่น้อง ดอกลงส่งเยอะอยู่ กำลังออกดอก ง่าซุมนี้มันสิ มันสิออกดอกพร้อมเขาเด้อพี่น้องเขาสิถอกอันนี้ก็ถอกคือกันเด้อสังเกตเบิ่ง เขากำลังม่านใกล้สิถอกแล้ว ง่าก็ ง่าก็ออกดอกคือกัน เก็บเกี่ยวกับสูสีกันละง่าสิได้เก็บเกี่ยวก่อนน้อยหนึ่ง จักเครื่องเดือนนี่ละ ต่อไปก็มันเก็บเกี่ยวเขาเขา อายุของมันประมาณนั้นละ
เป็นเขาให้
บ่ได้ปูบ่ได้หดน้ำหรอกพี่น้องยามฝน เอ่อ ฝนตกใส่แน่ ฝนลิ้นใส่น้ำมันก็งามของมันไปเอง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หว่านใส่พ่น ดินมันดีมันก็เลยส่งงามแน่หม่องใดบ่ดีก็ บ่งามปานใด ก็ยาหัวมัน เฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากสิดอกบ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขาย อ๋อ
ขนมก็ได้
ขนมก็ได้
ผสมขนมก็ได้
กำลังออกดอกกำลังเริ่มออกดอกพี่น้อง
ดอกกำลังงามเลย
กำลังงาม
งามยอดงาม
แต่มันใส่ปุ๋ยสิงามกว่านี้
โอ้นี่ก็งามแล้วบ่ได้ใส่ยาก
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาก ตรงนี้มันเป็นดินนั่น มันเป็นหญ้า ทางหญ้าแล้วมากองไว้นี่มันเลยงาม กอปอื้อดินี่ ดิกอมันน่ะ มีกอหนึ่งอยู่นี่ ว่านทิ่มไว้น้ำกัน โอ้ ส่งสิ เขาท่าอยู่เว้ยออกดอกหลายอยู่ ปลูกง่าวานง่าไปหัวหน้าพี่น้อง ทางใต้นี่แม่นปลาเขานี่ เขาก็กำลังเคี้ยวขจี แม่ฉลองแล้วไปรอเบิ่งเขาแล้ว ทีนี้ไข่แน่อยู่ดอก เขาว่าเป็นโรคปีนี้บ่ได้ใส่
น้ำก็ยังไหล
บ่ได้ใส่สารเคมีหยังได้นี่
น้ำให้หน้าก็ยังไหลอยู่เนาะอยู่เนาะ
หลายอยู่มันไหลทอดลงมานี่มันละมันต่ำกว่าหมู่ในหน้าห้องมึงนี่ บ่ได้ใส่สารเคมีหยังได้ปีนี้บ่ได้ฆ่าหญ้า ใช้วิธีการตัดเอาเข้าก็ได้ ส่วนในฉลองแล้วกำลังยางเลาะเบิ่งให้หน้า มันจะย้อนแสงแน่พี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังเอา เอาสำหรับคลิป ปลูกง่าไว้ว่านง่าไว้ ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องแม่ฉลองกันทางฟ้าด้วยครับเด้อ ครับสวัสดีครับ